สวัสดีครับ นะครับผมเอนะครับจากประกิตมอเตอร์เซลจำกัดสาขาโพธารามนะครับวันนี้ก็จะพามาดูรถ อีกแล้วนะครับเป็นรุ่นนะครับ FVM สองสี่ศูนย์นะครับสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับ ระบบ Teletech นะครับ Teletech คืออะไรนะครับ Teletech คือระบบ จี พี เอส นะครับหลายๆท่านทราบแล้วนะครับ จี พี เอส แต่ของเราเนี่ยครับเหนือกว่า จี พี เอส ทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับดีกว่านะครับและที่สำคัญนะครับ Teletech ตัวนี้ รุ่นนี้นะครับมันเป็น Teletech ที่พัฒนาโดยบริษัททีเพอีซูนะครับก็คือมาตรฐานค่อนข้างดีมากแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าได้ดีเลยแหละนะครับสามารถตรวจเช็คอะไรต่างๆได้นะครับตรวจสอบนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับของผู้ขับขี่ได้ดีขึ้นแล้วก็ ลดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ทั่วๆไปที่ใช้กันนะครับแต่ของเราเนี่ยสามารถมาเช็คมาเข้าสู่บริการได้เลยนะครับมาตรวจสอบได้นะครับ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับขอแนะนำรถแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับเป็น FVM ตัวสองร้อยสี่สิบนะครับเป็นสิบล้อนะครับสิบล้อนะครับเพลาเดียวนะครับสำหรับเพลาเดียวนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้านะครับนำมาต่ออ่า ลูกค้านำมาต่อนะครับเป็นลักษณะนะครับ เป็นถัง นะครับถังอันนี้นะครับเป็นถังถังสแตนเลสนะครับมีความจุอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะครับอันนี้เลยถังใหญ่มากนะครับแล้วก็ ลูกค้าไปวิ่งน้ำนมดิบนะครับขนส่งน้ำนมดิบนะครับก็ดูแล้วก็ คุ้มค่าในการลงทุนแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับเรามีดูแลหลังการขายด้วยนะครับเข้าสู่บริการของเราเราก็ยังมีการตรวจเช็คให้นะครับแล้วก็มีคูปองส่วนลดต่างๆนะครับฟรีเลยและที่สำคัญนะครับ ตรวจเช็คครบนะครับก็ดูแลต่อให้ท่านอีกห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับแต่ขอให้เข้าสู่บริการให้ตรงตามกำหนดนะนะครับตามเงื่อนไขของเรานะครับเราดูแลต่อให้แน่นอนนะครับ ดูรอบรถเลยนะครับตัวนี้นะครับ FVM พาเดียวนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นระบบเบรกลมเบรกแห้งนะครับให้มาเลยนะครับ ถังสแตนเลสนะครับหลายๆท่านสงสัยเฮ้ยใส่น้ำนมไปแล้วไม่บูดเหรอ เป็นแค่ถังมาแล้วทำไมมันถึงไม่บูดนะครับตอนนี้นะครับก่อนใส่นะครับถังลูกค้าก็จะมีการทำน้ำนมนะครับให้มีเขาเรียกว่าอะไรให้เกิดความเย็นนะครับมีความเย็นระดับหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาบรรจุลงไปในถังถังตัวนี้นะครับก็มีฉนวนกันความความร้อนที่จะเข้ามาและกันความเย็นออกไปนะครับก็ทำให้สามารถเก็บน้ำนมดิบได้นะครับขนส่งได้นะครับไม่เสียไม่บูดนะครับก็มีแต่ว่ามีระยะเวลานะก็คิดว่าไม่เกินสองวันนะครับที่เก็บไว้ได้ในถังถังอันนี้นะครับ ก็คุ้มค่าครับตัวนี้ครับ วันนี้ก็พามาดูประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอีซูซุสามารถต่อตัวถังได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ทำอะไรก็ได้นะครับเป็นถังก็ได้เป็นสิบล้อ อ่าเป็นดัมก็ได้ต่อเฮียบก็ได้นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งานแล้วกันนะครับก็อยากได้รถอีซูซุใช้นะครับก็ลองเข้ามาสอบถามเราดูนะครับยินดีข้อมูลนะครับประกิตมอเตอร์เซลจำกัดสาขาโพธารามวันนี้ผมเอนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ